สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะช่องปั้นแก้วพาสนุก
วันนี้ก็จะพามาดูหนังครับ
นะคะ
ดูหนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เป็นผีดิบ ใช่เราจะไม่พาไปดูหนังเราจะไป ตอนนี้เราอยู่บ้านนภัสนะทุกคน เพราะว่าเห็นแปลกๆข้างหลังแปลกๆว่าเราไม่ได้เป็นแบบนี้ สวัสดีผู้ชมก่อนชื่ออหยัง
สวัสดีครับผมชื่อนวัดนะครับ ผมจะฟันดำนะครับ อย่ามาล้อ
เขาฟันดำนะคะ
ผมฟันดำนะครับ นี่ครับ
ทุกคน เขาโชว์เก่งมาก
นอนดึกดัก
เดี๋ยวเราจะ พามาชมอะไรบางสิ่งบางอย่างของเรา
นี่ ผมตายแล้วครับ
ใส่ตายแล้วนี่ค่ะ มีทั้งเบอร์พ่อแม่นะคะนี่นะคะแต่พอตายแล้วนะคะ แล้วบอกว่าตายแล้วจะไปอยู่ในคลิปได้ไงก็มันตัวพิเศษนะคะเอ็นพัฒนา มันเป็นบ้ามวยปั้ม
นี่มวยปั้มจริงๆ นี่ทุกคนครับ มาแสดงมวยปั้มกันครับ
ทุกคน
ถ้าอยากมาดูมวยปั้มก็มาดูเองครับ
คลิปเราของให้ดู
นี่ครับมวยปั้ม
มันเล่นอะไรของมันไม่รู้ทุกคนดู มันเล่นอะไรของมันไม่รู้บอก เล่นอะไรของมันไม่รู้อ่ะ
มวยปั้มเหนื่อยมากเลยครับ
บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างอะเห็นเสื้อผ้าเนี่ยมันใส่แล้วนะมันใส่เมื่อวานแล้วมันก็เอามาแขวนจะใส่ต่อเนี่ย บ้านใครเป็นอย่างนี้บ้าง
บ้านผมครับ
ถามมาก่อนเลยบ้านใครเป็นอย่างนี้ คือแบบมันใส่แล้วแล้วมันก็ ลงโบยปะปุงไงต้องบังบนะเปโด โอนายองค์สิตนระบงสเด
มวยปั้มสามคนนะ เดี๋ยวมาดู
คน
หนังอะไรอ่ะ
นางมาแล้วนะคะคุณ เราจะไม่พาดูหนังนะ ทุกคนอยากดูหนังไหม พิมพ์มาละ3 2 1 let's go พิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย1 2เริ่มอยากดูไหมหนังผีนะทุกคน อยากดูกด1ไม่อยากดูกด2กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย วันนี้ไม่ <coughs> ไม่มีอะไรมากค่ะ ปกติ ใส ทุกคนคือจะบอกว่า ไปดูคลิปหน่อยเยอะๆหน่อยเพราะว่าคือแบบผู้ติดตามเราเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้โอเคแต่ว่าขอเนี่ยไปติดตามนะคะ เดี๋ยวใครกดติดตามเดี๋ยวไปดูช่องเลยเดี๋ยวกดติดตามคืน นะคะ กดติดตามทุกคนเลย ใครพิมพ์มาว่าต้องพิมพ์ช่องตัวเองนะ พิมพ์ช่องตัวเองมาเดี๋ยวจะ search แล้วก็ไปกดติดตามคืนใช่ไหมคะ คนที่กดติดตามเราเท่านั้นนะ ถึงเราจะไปกดติดตามคืนอ่ะโอเคไหม มันเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยของมันเนี่ยดูดิ มันแบกอะไรมาเข้าห้องนอนเนี่ย ขอโทษทีนะคะที่ มีคนพูดคำหยาบอ่ะ
นี่ วัดป้าของแท้
เราตกที่นอนไปเป็นที่แล้ว ดูมันดูมันมาปั้มมาปั้ม มาปั้มมาปั้มดูมัน ดูมัน ดูมันทุกคนมันเป็นบ้าจริง มันเป็นบ้า
จัดการคนที่สองนะคนที่สาม
ดูมัน ทุกคน
คนที่
จะขอไปกันนะ
สาม คนที่สองคนที่สี่แล้วครับ
กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามช่องอะไรนะนภัส ช่องอะไรนะ
ช่องของนภัสเหรอ
ช่องมันแก้วสิช่องอะไรนะ
ไม่แก้วพาสนุกแล้วก็ช่องนภัสแมนยูขี้กากนะครับ
นภัสมีสองช่องเหรอ
ที่ช่องอ่ะตั้งชื่อว่าแมนยูขี้กาก
นี่นะคะไปกดติดตามด้วยนะ
อ ย่า แมนยูขี้กากครับ นี่ครับ
แมนยูขี้กากแต่มันน่ะก็ใส่เสื้อแมนยูดูมันเท่จริงแมนยูขี้กากแต่มันก็ใส่
แมนยูขี้กาก
เราไปพูดตอนหน้าโรนัลโดก็ได้ดิ เราไปพูดตอนหน้าโรนัลโดเพราะว่าโรนัลโดเขาฟังภาษาอะไรไปหูเรื่อง พูดว่าโรนัลโดขี้กากคนที่ก็ได้ เขาจะฟังแต่เขาไปฟังรู้เรื่องแค่โรนัลโด เดี๋ยวขออนุญาตไปกันนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องปั้นแก้วพาสนุกแล้วก็แมนยูขี้กากด้วยนะคะบ๊ายบาย กดไลค์ทุกคลิป
กดไลค์ด้วยครับ
นะเราจะมาบอกคือใครกดติดตามเราจะ ทำให้ แต่ว่าเราต้องไปอยู่บ้านกันนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ